สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะคลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเกม Ark Mobile นะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นชับซ่าออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอยู่ตรงหน้าบ้านเลยนะครับ วันนี้ทางเซิร์ฟ ARK T007 PVP ก็จะมีการจัดกิจกรรมนะครับ พี่ก็จะมาเขาเรียกว่ารีวิวสนามกิจกรรมพรุ่งนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟ PVP นะครับ ก็จะมีการจัดกิจกรรมการต่อสู้ยิงธนูเหล็กนะครับ ก็ธนูเหล็กนี่ก็จะอยู่ เลเวลประมาณ ดูแป๊บหนึ่งนะครับเจ็ดสิบหกหรือเปล่านะครับ ที่พี่ดูมันอยู่ประมาณเจ็ดสิบหกนะครับ นี่นะครับ ธนูเหล็กแบบนี้เลยนะครับ ก็ใช้ลูกธนูเหล็กนะครับห้ามใช้ลูกยาสลบนะครับ หนึ่งเผ่าสามารถลงได้หนึ่งคนนะครับ คนที่เผ่าที่เหลือรอดเผ่าสุดท้ายก็จะรับของรางวัลไปนะครับ สำหรับกิจกรรม PVP นี้ก็เพิ่งเริ่มจะกลับมาทำนะครับ ก็จะสลับคนละอาทิตย์กับเซิร์ฟ PVE นะครับ ตอนนี้เซิร์ฟพี่ก็มีอยู่สองเซิร์ฟนะครับ เป็นเซิร์ฟ PVE กับเซิร์ฟ PVP นะครับ สนใจเข้าเล่นเซิร์ฟไหนก็ทักมาขอเข้าเล่นได้นะครับ ก่อนรับเข้าเล่นก็มีกฎกติการับเข้าเล่นต้อง donate หนึ่งแพ็คนะครับ แพ็คที่พี่เคยทำคลิปลงไปนะครับว่าแต่ละเซิร์ฟมีแพ็คอะไรบ้างนะครับ ก็กลับไปดูในช่องได้นะครับ วันนี้ก็พี่ก็จะมารีวิวสนามนะครับสำหรับ กิจกรรมการต่อสู้ยิงธนูนะครับ ธนูเหล็กเลยนะครับ ก็สามารถใส่ชุดเกราะเหล็กได้นะครับ ให้ใส่ชุดเกราะเหล็กนะครับ สีฟ้าสีขาวอะไรได้หมดเลยนะครับ ใครมี armor อะไรดีๆก็มาใส่ได้นะครับ ชุดเกราะเหล็กแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นธนูเหล็กนะครับ ลูกธนูก็ใช้ลูกธนูเหล็กแบบนี้เลยนะครับ ใครเหลือรอดคนสุดท้ายนะครับ ก็จะได้รับของรางวัลไปนะครับ ก็ของรางวัลมีหนึ่งเดียวนะครับสำหรับเซิร์ฟ PVP นะครับ ก็เป็นอาทิตย์แรกที่เริ่มจัดกิจกรรมสำหรับเซิร์ฟ PVP แล้วนะครับ ก็น้องๆคนไหนที่สนใจเขาเล่นก็ทักมาขอได้นะครับ ก็กฎกติกาต้อง donate หนึ่งแพ็คถึงจะได้รหัสเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับเซิร์ฟ PVP PVP นี้นะครับ เดี๋ยวเราไป หาน้องอยู่ที่สนามรอเลยนะครับ น้องดีมนะครับ น้องดีมกับ เอส ซี ก็อยู่ตรงนั้นรอแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราว่าไปหาเลยนะครับ นี่นะครับน้องดีมก็อยู่ตรงนี้รอแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าคนที่มารีวิวสนามกับแอนนินนะครับ ก็สนามก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะบินให้ดูสนามก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็สนามก็จะเป็นลูกวงกลมนี้ก็จะมีบันไดพี่ไว้เป็นที่หลบนะครับ ก็วิ่งจุดกันยิงกันในนี้เลยนะครับ มีสนามของกิจกรรม พี วี พี นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดิสคุยกับน้อง เอาน้องเขาอยู่ในดิสรอนะครับ เดี๋ยวเขาจะอัดคลิปรีวิวสนามด้วยนะครับ มา มาแล้ว ดีมอยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง
ไม่เห็นอะ
ปิดไมค์เลยไหมพี่ต้อม
มันต้องปิด นี่นะครับ นี่เราก็จะมารีวิวให้น้องดีมเป็นหนูทดลองเล่นสนามกิจกรรม พี วี พี ครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวน้องดีมเก็บชุดชุดก่อนนะ เก็บธนูเก็บลูกด้วยอ่ะสองร้อยลูกพอไหมสองร้อยลูกพอแล้วใช่ไหมอ้าวน้องดีไม่พูด
พอแล้วสองร้อยลูกพอแล้วบอกเอาชุดเกราะธรรมดาไม่ใช่โหด
ไม่เอาโหดเหรอ
Thank you หลายเอา thank you หลาย
ไปไปทดสอบในสนามแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูในสนามนะว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับเข้ามาก็จะ
เอกครับ
มีตีหลบแบบนี้เลยนะครับ เข้ามาเลย
อีกกี่ประตูกัน
นี่นะครับ สนามก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ให้หลบตามบันไดอย่างนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าคนที่วิ่งเข้าไปใกล้บันไดก็จะเขาเรียกว่าติด ติดบั๊กตรงบันไดนิดนึงนะครับ นี่โดนไหม
ถ้าเราวิ่งใกล้บันไดเราจะติด
ใช่
แอบอยู่ตรงนั้น
โดนไหม ดิงดีไม่เข้าอ่ะดิมโป
โดน
โดนไหม
โดน
โดนแต่ไม่ แต่ไม่แรง เกาะมาช่วยอยู่
โอ้
รถไหม
ในหนึ่ง
ยิงยิงเข้าเกาะรถไหม หรือว่ามันทะลุเกาะ
รถ ไม่ทะลุก่อน อ๋อ
เกาะมันต้องพังก่อนใช่ไหม
ก็ต้องพังก่อน
แบบนี้น่าจะนานอยู่นี่
เออเรื่องผมเหลือติดหนึ่งละ
เอาจะตายแล้วเหรอ
จะตายแล้วมันไม่มียาฮิว
ไม่มีเบอร์ตัวนี้
เออ เหลือเหลือติดหนึ่งละ อีกนัดหนึ่งตาย
เอา ไปตัวเองตายทำไมล่ะ อ่าตายแล้ว
ก็
ตอนนี้ตายแล้วนะครับ อันนี้ก็ มาทดลองทดสอบยิงวิ่งให้ดูนะครับ ก็สนามในสนามก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ให้วิ่งหลบแถว บันไดที่พี่สร้างไว้นะครับ ก็หนึ่งเผาก็สามารถลงได้หนึ่งคนนะครับ น้องๆคนที่เล่นในเซิร์ฟก็สามารถมาร่วมกิจกรรมได้นะ พรุ่งนี้ประมาณสองทุ่มมาเจอกันที่สนามเลยนะครับ ก็ให้เตรียมธนูเหล็กกับลูกธนูมาได้นะครับ ก็คราฟในเลเวลประมาณเรียนเอ็นแกรมประมาณเจ็ดสิบหกหรือเปล่านะครับ ที่พี่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็สามารถคราฟลูกธนูมาด้วยนะครับ ก็สามารถใช้ยาฮิวยาต่างๆได้หมดเลยนะครับ แต่ต้องใช้ชุดเกราะเหล็กนะครับ ห้ามใส่ skin ตัวด้วย เอาดิมไปเกิดไหนแล้ว ดิม
ใกล้ๆพี่ละ กำลังรอครูดาว
น้องแล้ว แล้วของตกไหมน่ะ
ไม่ตก
แมลงกินไอ้นี่ไปแล้วกินศพไปแล้ว
นั่นแหละหมดหมดดีมกินไปแล้วน่ะ
ใช่
โอ้ยดีโล ดีโลกระจอกกระจอก
ก็สนามก็จะอยู่ที่ข้างล่างปองภูเขา
ถ้าผมมียาฮิวผมรอด
ข้างล่างปองภูเขาไฟเลยนะครับ
ผมสามารถอยู่นานได้กว่านี้
นี่นะครับ ก็ปองภูเขาไฟอยู่ข้างบนนะครับ เอามาไหนวะ โน่นนะครับ ของภูเขาไฟอยู่ทางโน้นนะครับ อยู่ระหว่างเขากีก้าเลยนะครับ สนามนะครับ ก็คนที่เล่นในเซิร์ฟ พี วี พี ก็วันพรุ่งนี้สองทุ่มก็มาเจอกันอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ของรางวัลเดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยวก็ลองมาดูใน stream วันเสาร์นะครับ สองทุ่มเรามาเจอกันนะครับ ประมาณสักหนึ่งทุ่มพี่อาจจะมา stream ไว้นะครับ คนที่ไม่ได้อยู่ใน Discord ก็ให้ดู stream ในกลุ่มได้นะครับ พี่จะแชร์ลิงก์เข้าไปนะครับ รับคลิปวิดีโอนี้พี่ก็มา พาดูรีวิวสนามสำหรับกิจกรรมเซิร์ฟ พี วี พี แค่นี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆก็จะรับการแจ้งเตือนก่อนใครนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็มารีวิวสนามแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
หนึ่งหนึ่งพี่สี่